ลูกถามพ่อจ๋าเรื่องในสภาเขาว่าอย่างไร ช่วยบอกลูกหน่อยลูกไม่เข้าใจ ประชาธิปไตยแบบไหนกันนะ บอกทีได้ไหมเขาใช้กฎใดกันในสภาเลือกตั้งนายกใช้เสียงมากกว่าหรือเหลี่ยมลีลาใครมากกว่าใคร หลานถามปู่จ๋าเลือกตั้งผ่านมาหลายวันแล้วนี้ทำไมนายก
ไปเที่ยวอควาเรียมเซ็นทรัลภูเก็ตกัน อควาเรียมที่ดีที่สุดในภูเก็ต และเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ต ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟลอเรสตา ชั้น B1 ตื่นตาตื่นใจไปกับความมหัศจรรย์แห่งท้องทะเล และหรรษาไปกับสัตว์หลากหลายชนิด ไปค่ะ ไปลุยกัน
ลูกถามพ่อจ๋าเรื่องในสภาเขาว่าอย่างไร ช่วยบอกลูกหน่อยลูกไม่เข้าใจ ประชาธิปไตยแบบไหนกันนะ บอกทีได้ไหมเขาใช้กฎใดกันในสภาเลือกตั้งนายกใช้เสียงมากกว่าหรือเหลี่ยมลีลาใครมากกว่าใคร หลานถามปู่จ๋าเลือกตั้งผ่านมาหลายวันแล้วนี้ทำไมนายกเรายังไม่มีช่วยตอบหลานที่มันเป็นอย่างไร นักเรียนถามครูที่สอนวิชาประชาธิปไตยก็บอกไม่ได้ความหมายอย่างไรนี่คือเมืองไทยอะไรก็มี เลือกตั้งผ่านไป ทางเลือกจากใจประชาเขาเลือกพรรคใดเข้ามาตรงไปตรงมาถูกต้องแล้วนี่ เลือกตั้งผู้แทนนับผลคะแนนกฎเกณฑ์ก็มีคนความเห็นต่างแนวทางเสรีประเทศกูนี้กลับมีปัญหา สืบทอดสันดานหรือมุ่งทำงานเพื่อประชาชนดิวโน่นดิวนี่ซ่อนเหลี่ยมเล่กล ลับหลังประชาชนสับปรับวาจา ดูข่าวทีวีดิวโน่นดิวนี้ลับหลังต่อหน้าเล่นเกมแหกกฎทรยศประชาประเทศไทย จะพัฒนาเมื่อไร เลือกตั้งผ่านไป ทางเลือกจากใจประชาเขาเลือกพรรคใดเข้ามาตรงไปตรงมาถูกต้องแล้วนี่ เลือกตั้งผู้แทนนับผลคะแนนกฎเกณฑ์ก็มีบนความเห็นต่างแนวทางเสรีประเทศกูนี้กลับมีปัญหา สืบทอดสันดานหรือมุ่งทำงานเพื่อประชาชนดิวโน่นดิวนี่ซ่อนเหลี่ยมเล่กล ลับหลังประชาชนสับปรับวาจา ดูข่าวทีวีดิวโน่นดิวนี้ลับหลังต่อหน้าเล่นเกมแหกกฎทรยศประชาโอ้อนิจจานักประชาธิปไตย
เพื่อนไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเราค่ะ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ขาดไม่ได้ เพื่อนบางคนนะคะ ก็เปรียบเสมือนเพชรไม่ได้มีค่านะคะ แต่เหลี่ยมเยอะ จำไว้นะคะว่าถ้าวันนี้จะคบใครในฐานะเพื่อน สิ่งที่สำคัญเลยคือความจริงใจ คุณต้องให้ความจริงใจไปก่อน ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ได้ความจริงใจกลับ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ใจคนค่ะ น้ำเราเอาเท้าอย่างไป เรายังรู้ว่าลึกแค่ไหน แต่ใจคนถ้าอยากรู้ว่าจริงใจหรือไม่ จงกล้าแลกใจไปก่อนค่ะ เมื่อเรารู้ว่าใจคนที่เราจะเลือกคบนั้นน่ะเป็นคนแบบไหน ถ้าคนนั้นนิสัยไม่ดี ไม่น่าคบ ใครที่ไม่ดีก็แค่ถอยห่างออกมา ไม่จำเป็นต้องสร้างศัตรูเพิ่มเติม มิตรภาพที่แท้ทรูคือการอยู่โดยไม่ทิ้งกัน เพื่อนจริงไม่มีข้อแม้ เพื่อนแท้จะไม่มีคำว่าหักหลังจำไว้นะคะว่า เพื่อนกันไม่หักหลัง จริงใจต่อกัน และไม่โอ้อวดตำแหน่งหน้าที่การงานกัน เขาจะมีแค่ความจริงใจค่ะ
ลูกถามพ่อจ๋าเรื่องในสภาเขาว่าอย่างไรช่วยบอกลูกหน่อยลูกไม่เข้าใจ ประชาธิปไตยแบบไหนกันนะ บอกทีได้ไหมเขาใช้กฎใดกันในสภาเลือกตั้งนายกใช้เสียงมากกว่าหรือเหลี่ยมลีลาใครมากกว่าใคร หลานถามปู่จ๋าเลือกตั้งผ่านมาหลายวันแล้วนี้ทำไมนายกเรายังไม่มีช่วยตอบหลานที่มันเป็นอย่างไร นักเรียนถามครูที่สอนวิชา